รักข้ามโขงกะมีแต่ข่าวสงคราม กัมพูชากับไทยรบกันนะครับนะ ขึ้นหน้าฟีดแต่ละช่อง <laughs> รักข้ามโขงรักต่างวัยก็เลยเงียบ แต่ว่าก็ยังมีสาวลาวทักทายมาหาอยู่เด้ครับ สาวลาวเปิดใจ อ้ายเฮฟวี่นี่ครับ มามาลาวบ่ฝนเซาสิมาบ่นะครับนะ เพราะว่าผมไปแต่ละเทื่อนี่ก็เอาเครื่องเอาของไปฝาก แต่บ่ได้ถ่ายคลิปนะครับถ่ายคลิปน้อยๆ แต่ก็พาน้องๆเขาไปกินเฝอกินหมูกระทะ กิน เค เอฟ ซี แถวเซโนนะครับนะ ไปเบิ่งสถานที่งามๆเขาก็พาผมไป เขาก็เลย มักม่วนนะครับ เขาก็เลยทักมาเพราะว่าหายหน้าหายตาไปเป็น เกือบสิบกว่ามื้อยี่สิบมื้อแล้วบ่ได้เข้าไปลาวนะครับเนาะ คิดฮอดคิดถึงกันนะครับ เขาก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้กิน ยามไป บ้านเขานะครับเนาะ ก็อยากให้สวสูงวัยที่เป็นโสด หรือบ่ทันมีเมียไปนำอยู่ครับ ถ้ามันฝนซานะครับนะ ผมก็รอ เสื้อผ้ามือสองจาก อาจารย์ แถวขอนแก่นนะครับเพิ่นว่าจะมาหาผมวันอาทิตย์นี้นะครับนะแต่ว่าฝนตก หัวหน้าเพิ่นสิมาได้หรือบ่นะครับเพิ่นว่าจะเอาผ้าเสื้อผ้ามือสอง เพิ่นเป็นคุณครูครูผัวเมียนะครับ ลูกเต้าก็ได้ดีเบิดแล้วเสื้อผ้ามือสองเพิ่นก็มีแต่ตัวดีๆเพิ่นว่าก็จะเอามา ถิ่มไว้ อยู่ฮ้านผมให้ผมเอาไปเขาไปสปปลาวไปแจกแหน่ทำบุญทำทานนะครับ ผมก็รับปากเพิ่นอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นก็สิมาบ่ได้มั้งฝนตกนะครับเนาะฝนซาก็จะเข้าไปลาวอยู่ แต่ว่าก็ยังมีสวสูงวัยสิงห์เฒ่าไทยเฮา สุดยอดเลยครับจีบสาวเก่งนะครับ คุณลุงวัย หกสิบสี่ หกสิบห้าปีนะครับ อยู่สระแก้วเพิ่นก็เบิ่งคลิปผมตลอดนะครับเพิ่นก็ทักทายเข้ามา หาผมนะครับจีบสาวลาวแบบระมัดระวังนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็เบิ่งคลิปตลอดเวลา จีบสาวลาวอายุประมาณสามสิบกว่าปีได้มาสองเดือนแล้ว ความรักสุกงอมแล้วนะครับนะสาวแม่ฮ้างแถวเมืองไซยบุรี เพิ่นก็ถามผมว่ามาบ่เฮฟวี่ โทรวิดีโอคุยกันเฮ็ด พาสปอร์ต ฝั่งลาวจักบาท ผมบ่มั่นใจนะครับเฮ็ดพาสปอร์ตอยู่ลาวเนี่ยผู้ใด รู้ก็ตอบนะครับ แต่ละแขวงแต่ละบ้านแต่ละตำบลมันบ่ซ้ำกันนะครับนะ ผมก็ได้บอกคุณลูกไปว่าประมาณ สองพันห้าร้อย หา เจ็ดพัน เตรียมเงินไว้เลย เพิ่นก็คุยกับผมได้ สองสามมื้อแล้วครับเพิ่นก็ว่าจะข้ามไปเมืองไซยบุรีพุ่นละแถวภาค อ่าตอนเหนือของลาวพุ่นละครับเนาะความรักสุกงอมแต่ผมก็บอกว่าคุณลุงตอนนี้ทางมันอาจจะยากฝนมันตกมันไปยากมายาก เพิ่นก็ว่าจะไปนอนอยู่ลาวจักสองคืน อ่าพา คนรักเพิ่นไปทำบัตรนะครับนะ เพิ่นก็บอกผมว่าได้เบิ่งคลิปแล้วระมัดระวังในการโอนเขาขอมาพันหนึ่งก็ให้เขาสามร้อย เขาขอมาห้าร้อยก็ให้เขาร้อยสองร้อยโอนไปบ่โอนหลายนะครับ ระยะสองเดือนคบกันก็บ่ได้เสียหลายดอกแต่ว่าสาวก็มั่นใจแล้วกับเพิ่นนะครับนะ ถ้าเฮ็ดพาสปอร์ตให้เขาเขาก็จะข้ามมานะครับนะ แต่ว่าคุณลุงเป็นคนฉลาดบ่กล้าโอนเงินไปให้เขาเฮ็ดนะครับนะอยากข้ามไปเฮ็ดโดยตัวเอง อยากพาเขาไปทำโดยตัวเองนะครับนะอันนี้คุณลุงมันฉลาดนะครับเบิ่งคลิป ได้เบิ่งคลิปผมคลิปช่องอื่นเขาตักเตือนกะหูตาสว่างขึ้นนะครับถึงที่แม่นบ่ได้จีบสาวเปิดใจ ก็จะไว้วางใจนะครับนะเพราะว่ารักออนไลน์รักต่างไว้รักต่างประเทศมันยาก ถ้าโอนไปปุ๊บ อ่า อาจสมมุติว่าโอนไปห้าพันหกพันเฮ็ดให้สาวเฮ็ดพาสปอร์ตดิ หายต่อมเลยครับอาจจะบ่ได้เฮ็ดนะครับนะอาจจะบ่ได้ทำ เพราะฉะนั้นคุณลุงก็เลย โทรถามผมวิดีโอคอลคุยกันนะครับก็เลยจะข้ามไป บ่แม่นข้ามไปแล้วว่าครับผมก็บ่ได้ซักทายเพิ่นนะครับเนาะ เพิ่นก็อาจจะพาสาว ไปทำพาสปอร์ต การทำพาสปอร์ตอยู่เมืองลาวมันก็ บ่สามารถทำได้ ตามใจชอบได้ครับมันต้องไป ทำอยู่เวียงจันทน์หรืออยู่แขวงใหญ่ๆที่เขารับทำ ถ้าไปทำกับนายนาเขาก็ มันจะมีค่าค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับสมมติว่าเขาเอา ทำพาสปอร์ตสมมติว่า สามพัน เขาก็อาจจะเรียก หกพัน เจ็ดพัน นะครับนะ ผมจำได้ว่าหัวหน้าจำรัดทำพาสปอร์ตให้เมียเกือบ สามพันห้าร้อย หรือเท่าไหร่เนี่ยบ่ฮู้นะครับเนาะ แต่ว่าการทำพาสปอร์ตอยู่ลาวมันใช้เวลาโดนนะครับ อย่างน้อยต้องมียี่สิบกว่ามื้อขึ้นหรือหนึ่งเดือนนะครับนะ จึงจะได้พาสปอร์ต เพราะฉะนั้นคุณลุงก็ต้องไปจ่ายเงิน ค่า คนรักไปถ่ายรูป ลงประวัติ ยื่นให้นายหน้าแล้วก็จ่ายเงินอาจจะจ่ายครึ่งหนึงถ้าได้พาสปอร์ตมาอาจจะจ่ายเบิดก็ได้นะครับนะ เอาเบอร์โทรเอาบัญชีนายหน้าไว้นะครับผมแนะนำแบบนั้นดีกว่านะครับเนาะ ยอมเสียจังน้อยนะครับแต่เขายอมมาอยู่กับเฮา อยู่แถวสาแก้วนี่ มันก็คุ้มนะครับลงทุนบ่ถึงหมื่น กลับมานอนฟาดด่ากันไปหลายปีนี่โอ้คุ้มค่าอยู่ครับเนาะ ก็เพิ่นบอกว่าถ้า ผมถามว่าค่าดองเท่าไหร่ น้องเขาบอกว่า สองหมื่น นะครับนะ สองหมื่น บ่แพงพอพอดามพอดีนะครับแต่ว่าคุณลุงหนักใจก็บ่ได้หนักใจครับ แต่ว่าเขาขอทองคำหนึ่งบาทกับงัวนะครับ ทองคำกับงัวนี่ก็ ห้าหมื่นกว่านะครับตกหาหมื่นกว่าก็หกหมื่นเงินงัวตัวละสี่ห้าพันนะครับ ทองคำมันหาหมื่นกว่าแน่นอนอยู่แล้วครับ แต่ว่าพาสปอร์ตก็ประมาณ สัก ตีไปเลยครับคุณลุงลงทุนครั้งนี้น่าจะถึงเจ็ดหมื่นครับถึงแต่งดองทั้งอย่างนี้ถึงทองคำ ถึงค่ารถค่ากินค่าอยู่ตีประมาณแปดหมื่น ถ้าเขารักจริง อ่าถ้าแต่งกันแล้วมาอยู่น้ำเฮาได้จักปีหนึ่งมันก็คุ้มค่าครับเนาะ ใครก็ไปจ้างสาวใส่ไล่จ้างสาวคาราโอเกะมานอนน้ำนะครับ อันนี้เขาจะฟาดร่ำใดเขาก็ฟาดนะครับ มาเป็นลูกเป็นเมียแล้วนอน นอนนำกันก็ บ่มีปัญหานะครับ แบบว่าบ่ระมัดระวังเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะครับ เพราะว่าบ่บ่ได้ไปเที่ยวสาวแบบนั้นนะครับ นี่แหละครับหลักตั้งไว้หนุ่มไทยสาวลาววัย สาวลาววัยสามสิบกว่าปี คุณลุงก็วัยหกสิบสี่หกสิบห้าปีก็ยังฮึดสู้อยู่ครับนะ ยังมีพลังมาอยู่นะครับ ยังชิมหอยหวานสาวต่างประเทศได้นะครับนะ ส่วนสิได้บ่ได้มันก็ต้องได้แหละครับใจมันสู้เด้นะครับนะ อายุซ้ำนี่ก็พอดีพองามนะครับ ส่วนที่สู้ เรื่องสนามบนเตียงเรื่องที่สู้สาวลาวได้บ่เพราะว่าสามสิบกว่าปีนี่กำลัง ใบทองนะครับนะ ซูนคิงเซิงในพวกรุ่นซ้ำนี่นะครับ บ่ได้ลามกโซกเปรตนะครับนี่มันคือเรื่องจริงนะครับอ่านจาก สุขภาพอ่านจากประวัติ ของ สุขภาพเรื่อง แบบนี้แหละครับ เกี่ยวกับประวัติการนี้แบบนี้นะครับนะการ มีเพศสัมพันธ์กันนี่ครับนะ เพราะฉะนั้นหลักต่างวัยหนุ่มไทยสาวลาวก็อาจจะสมหวังนะครับคู่นี้นะครับแต่คุณลุงตัดสินใจไปหานะครับ เพราะว่าเขาให้ไปนะครับก็ต้องไปนะครับนะเพราะว่าเขาที่ขามมาบัตรขาวมันก็ขาม บัตรขาวมันขามจังหวัดบ่ได้แน่นอนครับ บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวผมถามแล้ว เจ้าหน้าที่ลาวแต่เฮาเฮ็ดบัตรขาวไปที่ขามแข็งบ่ได้เด้ครับถูกปรับเด้อ อย่างน้อย สามสี่ พันนะครับถ้าคุณเฮ็ดบัตรขาวไปอยู่แค่ได้แค่สวรรณเขตคือขามสวรรณเขต คันขามขมวนก็ได้แค่ขมวนนะครับ คันขามปากเซ่จำปาสักก็ได้อยู่แค่นั้นแหละครับ ถ้าพระจับปอก็ไปได้ทั่วลาวนะครับนะมีคนลาวขามมาไทย ถ้าเป็นบัตรขาวขามมามุกก็ได้อยู่แค่มุกนะครับขามขามมา อ่านครพนมก็อยู่นครพนมบางคนว่าเอ้ย เคยพาสาวขามมาแล้วเฮ็ดบัตรขาวขามมาฮอด กาฬสินธุ์ขามมาฮอดเรด มันเสี่ยงครับ ผมก็เคยพาขามมาครับ อ่าตอนผมไปรับพวกลุงใหญ่ครับ สาวสีดาครับหัวหน้าจำรัดสาวลาววัย สี่สิบกว่าปีมาหาหนุ่มไทยอยู่เลดเนี่ยก็เสี่ยงนะครับแต่เอาบัตรขาวขามมานะ แต่มีการตรวจพบตรวจพอก็ปรับกันแบบ ห่วยเท่าใดบ่รู้นะครับกฎหมายของไทยปรับนะครับข้ามเขตนะครับนะ เพราะฉะนั้นนี่แหละครับมันเสี่ยงนะครับเฮ็ดให้ถูกต้องตามกฎหมายฝั่งไทยฝั่งลาวดีกว่าครับ ของหลอกของร้อนจังซี่บ่จับเนาะครับเนาะ นี่แหละครับเรื่องราวของ อ่า สองฝั่งโขงนะครับนะเพราะว่ามันมีแต่กระแส สู้รบไทยพม่า เบิดนะครับคนเบิ่งแต่สงครามสนใจนะครับนะ บางช่องก็เสนอไปนำนำแบบนั้นนะครับ จักจริงเท็จจักข่าวเท็จข่าวจริงนะครับนะ ผมก็ได้นำเสนอไปสองคลิป ออกมาจากเพจกองทัพไทยเฮานะครับนะ เพราะฉะนั้นก็เรื่องเล่า ก่อกระแสเขานิดนึงนะครับเดี๋ยวว่าจะตกเทรนเรื่องไทยกับเขมรนี่ครับนะอย่างไรมันก็สู้ไทยเข้ามาได้หรอกสงครามนั่น นะครับ แต่ว่าอย่าเขายิ่งก่อนนั่นแหละอยากอยากให้ปิดเกมภายในสิบมือนะครับนะอย่าไปยืดเยื้ออย่าไปสนใจอีหยังเลยครับนะ เว้าเรื่องพม่านี่เอ้ยเว้าเรื่องเขมรนี่มัน โอ้มันขึ้นนะครับนะยุแย่งแต่แห้งรั่วว่ารู้ว่าเขา ทำเพื่ออย่างนะครับนะเหตุไปก็สู้ไทยเฮาบ่ได้อยู่แล้วนะครับ บ่รู้ว่า ผู้นำตระกูลหุ้นเขาคิดอีหยังอยู่นะครับนะ นั่นแหละครับมันก็เลย ข่าวเรื่องสาวลาวเปิดใจก็เลย หายหดไปเลยนะครับ อีกอย่างนาผล เขาไปสัมภาษณ์บ่ได้นะครับ ที่สำคัญ สาวลาวเขามาทำงานในไทย หลายนะครับนะแม้แต่สาวลาวเปิดใจที่ผมรู้จักผมไปรับมาทำงานในไทยก็ ก็ยังบ่ทันได้งานอยู่นะครับนะถ้าไป อยู่ใกล้ กรุงเทพก็แนะนำงานให้น้องเขาเนี่ยครับสองสามคนนะครับน้องแก้วน้องน้ำฝนนะครับ น้องอ่า นิดานะครับตรงนี้นะครับหลายคนอยู่ไปเมื่อนั้นนะครับเพราะฉะนั้น หลักต่างไว้หนุ่มไทยสาวลาวก็ยังมี กระแสความรักหนุ่มไทยสาวลาวอยู่นะครับคุณลุงวัยหกสิบสี่ หกสิบห้าปี มักสาวลาววัยสามสิบกว่าปี ก็รุ่นกันต่อไปนะครับนะที่ได้ เสนอนำเสนอให้มาสู่กันฟังเพื่อเป็นตัวอย่างให้คู่อื่นต่อไปต้องทำแบบนี้มันจะสำเร็จทำแบบนี้มันบ่สำเร็จนะครับนะบ่อยากให้หลอกต้มกันนะครับกับมีแค่นี้ครับจุดประสงค์ในการทำคลิปนี่ อยากให้รักสมหวังนะครับบ่อยากให้หลอกต้มกันนะครับนะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ